สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่อากาศดีนะครับ ก็เป็นโอกาสที่ดีนะในการเก็บภาพมาให้ดูกันนะฮะ ตอนนี้ก็น่าจะเป็นเวลาสักบ่าย 2นะครับ เกือบบ่าย 3ก็ได้เวลาเข้างานนะฮะ นี่ครับ เป็นไงฮะบรรยากาศ ตรงนี้เขาเรียกว่าการ์เด้นนะ เดี๋ยวผมจะพาชมลงไปโซน 8 นะ เราจะเปิดแค่เฉพาะหน้าไฮนะ นี่ครับ เป็นไงฮะสวยไหมครับ เนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ในส่วนของโซน 8 เราจะเปิดเฉพาะช่วงหน้าไฮนะฮะช่วงนี้เราไม่เปิดนะฮะ โอเค อันนี้โซน 7 ครับ โซน 7 โอเคครับ